ไม่ต้องไป แน่ ไม่ต้องโยน โยนทำไม
บี
เออบีไปทำไม บีไปอะไรอ่ะ
ไปล้างห้องน้
ไปล้างห้องน้ำ
แล้ว
อืม
นั่งนั่ง
บีไปล้างห้องน้ำแล้ว
นั่งนั่ง
ล้างห้องน้ำ
เจอดูจะไป
เออ อืมเห็นไหมไร้เดียงสาไหมมูเจ้าว่าไร้เดียงสาไหม จุ๊บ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  จุ๊บจบจุ๊บจุ๊บจุ๊บจบ
เฮ้ย
กระดาษคน กระดาษคนกัน กระดาษคนกัน กระดาษคนแล้วกระดาษคนละเด้อ
ไก่ไก่
โอ้ยไก่มาแล้วอันนี้นะลูกกระต่าย อันนั้นกระต่าย กระต่ายกระต่ายกับเต่า กระต่ายกับเต่าเต่าเต่า เต่าเอ้ยต่อเต่าหลัง
จุง
ทอถุงแบก
คน
ทอทหารอด
คน
ทอทงคนนี้
หนึ่ง
นอหนูขวัก
ไป
บอใบไม้ทับ
จุม
ปอปาตา
กุม
ผอพึ่งทำ
ลำ
ฝอฝาทน
ดำ
พอพานวัง
จัง
ฟอฟันสะอาด พอสำเภากลาง
ไป
มอม้าคึก ยอยักษ์คิ้ว
ยาย
รอเรือพาย
ไป
ลอลิงไต ละ
เนไก่ไก่
วอแหวนวง
เรา
สอสลาเงียบ
เหงา
สอฤาษีหนวด
เหงา
สอเสือดาวคะ อู้อุ้ยระวังหล่นนะลูกสอเสือดาวคะ
ไก่ไก่
อืมไก่ไก่มาแล้ว สอเสือดาวคะ
โน
หอหีบใส่
ป้า
หอจุฬาท่า
ยอ
ออ่างเนือง
อา
หอนกฮูกตา
โจ
โอ้โห กินปลาทั้งตัวเลย หอนกฮูกตาโตหนูเก่งไหม หนูเก่งไหมคะโอ้เก่งเอากัดเลยเอากัดหางมันเอาแล้ว
ดู
ตาโต สระอะก่อน
อี
<laughs> สระอีแล้วสระอะ สระอาสระอิ สระอี
อี
สระอึ
อื
สระอือ เอา
ดูดีแล้ว
สระอ
อืม
สระอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระเอีย สระเอีย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอียพ่อพ่อบอยสิริ แม่แอนอระ แม่แอนอระ ไปไหน ไม่ไปหรอกพี่นอนแล้ว พี่พลอยนอนแล้วพี่พลอยนอนแล้วหนูต้องนอนเข้าใจไหม หนูต้องนอนอืมเข้าใจ
ใจ
หนูอย่าพูดยากนะ หนูต้องเป็นเด็กดีเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ ตอบให้ชื่นใจหน่อยเข้าใจไหม เข้าใจไหม อ้าวหนูเข้าใจไหมคะหนูต้องเป็นเด็กดี
ใจ ใจ
อืมเข้าใจ
เจ้า ใจเบาใจ
เข้าใจ
ฮะ
หนูหนูต้องเป็นเด็กดีนะ
ป ง
หนูต้องเป็นเด็กดีนะคะ
ไร ปงไร
ไหนไหน
ปงไร
อะไรนะ เอาออกมาทำไมอ๋อลูกโป่งนี่ไงเหลืออีกลูกนึงยังไม่แตก